ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ ในช่วงศึกสงครามขยายอำนาจ กองกำลังทหารไทย ได้เข้ามาตั้งฐานทัพอย่างบริเวณแถบชายแดนแห่งนี้ และได้จัดชุดออกลาดตระเวน เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารฝ่ายข้าศึกบุกล้ำเขตพื้นที่เข้ามา ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้จะยังไม่มีการโจมตีของข้าศึกเกิดขึ้นก็ตาม กองกำลังทหารที่ออกลาดตระเวน ซึ่งมีหมวดสอน ทหารหนุ่มที่ขึ้นชื่อเรื่องวิชาอาคมและชำนาญการรบทำหน้าที่เป็นผู้นำพวกเขาเดินมาจนถึงเขตป่าใกล้กับหมู่บ้าน ซึ่งจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะพื้นที่บริเวณนี้ เป็นเส้นทางของชาวบ้านที่มักเข้ามาหาของป่า หากไม่ทันระวังคิดว่าเป็นศัตรูแล้วเผลอลั่นไกออกไปคงจะไม่ดีแน่ แหมจ้องนานเลยนะหมวด หรือเอ็งจะให้ข้าจ้องหน้าเอ็งแทนล่ะ หมวดไม่ลองเข้าไปทักล่ะครับ ออกมาลาดตระเวนทีไรก็เห็นหน้ากันตลอด พอได้แล้วเอ็งนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่อง พูดจบ หมวดสอนก็สั่งให้ออกเดินทางต่อ โดยไม่สนใจเสียงของไอ้ไกลพลทหารคนสนิทที่เอ่ยปากแซวอยู่ตลอดทาง เหล่าทหารได้ออกลาดตระเวนมาจนถึงช่วงเย็น ก็ไม่มีทีท่าถึงความผิดปกติอะไร ก่อนจะได้เวลาเดินทางกลับกัน ซึ่งพวกเขา จะต้องเดินทางกลับในเส้นทางเดิม จู่ๆเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาจากทางหมู่บ้าน ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปืนดังสนั่น ทำให้หมวดสอนและกองกำลัง ต้องรีบรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึง หมวดสอนก็สั่งให้กระจายกำลังกันพร้อมยิงโต้กลับ เขาได้เข้ามาแอบหลังพุ่มไม้กับพลทหารไกล แล้วยกปืนขึ้นยิงสกัดทหารฝ่ายศัตรู ที่พยายามจะลุกล้ำเข้ามา เหล่าชาวบ้านพากันวิ่งหนีตายอย่างอลหม่าน บางก็ถูกลุกหลงล้มตายอยู่ตรงนั้น ด้วยความที่ฝ่ายของหมวดสอนมีจำนวนคนน้อยกว่าทำให้เริ่มเสียเปรียบ แต่เหล่าทหารกล้าก็ไม่ยอมลดละ เข้าปะทะอย่างไม่กลัวตาย เพื่อยื้อเวลาให้เหล่าชาวบ้านได้หนีกัน กระสุนที่สาดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พลทหารหลายนายบาดเจ็บจากการถูกยิง ทันใดนั้น สายตาของหมวดสอน ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวที่คุ้นหน้า กำลังนั่งตัวสั่นหลบอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ท่ามกลางดงกระสุนปืน ทหารหนุ่มไม่รอช้า รีบพุ่งตัวออกมาจากที่กำบัง พลางรัวกระสุนปืนใส่ฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับเคลื่อนที่เข้ามาจนถึงตัวหญิงสาว ไปเร็ว เขาคว้าแขนของเธอไว้แน่น แล้วพาวิ่งฝ่าดงกระสุน กลับมายังที่ซ่อนหลังพุ่มไม้ สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆจนไม่สามารถที่จะสกัดกั้นเอาไว้ได้ หมวดสอนจึงส่งสัญญาณให้ทุกคนล่าถอยทันที โดยที่เขายังคงซุ่มดูสถานการณ์อยู่ที่หลังพุ่มไม้ มองดูทหารข้าศึกที่เผยตัวออกมาจากที่ซ่อน ก่อนจะบุกเข้ายึดหมู่บ้านได้สำเร็จ เขามองไปยังชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ถูกยิงอาการสาหัส และพยายามจะคลานหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้น ปลิดชีพชายคนนั้นต่อหน้าต่อตาของหมวดสอน พวกเราถอยกันก่อน สิ้นคำสั่ง ทั้งสามก็ค่อยๆถอยหนี แต่ด้วยความไม่ทันระวัง หญิงสาวได้เผลอเหยียบกิ่งไม้เข้า ทำให้ทหารของฝ่ายศัตรูคนหนึ่ง หันมามองทางที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ เอาไงดีหมวด อยู่เฉยๆไว้ พูดจบ หมวดสอนที่มีวิชาอาคมติดตัว ก็ได้พนมมือขึ้นบริกรรมคาถา ทุกคนได้แต่นั่งนิ่งตามคำสั่ง มองทหารข้าศึกที่เดินเข้ามาด้วยความลุ้นระทึก เพราะกลัวจะถูกเห็นเข้า แต่ทว่า ในสายตาของทหารข้าศึก กลับเห็นเพียงแต่ความว่างเปล่าหลังพุ่มไม้ จึงได้เดินกลับไป หลังจากเกิดการปะทะขึ้น ทางกองทัพจึงได้มีคำสั่งเพิ่มกำลังพลเข้ามาประจำการณฐานแห่งนี้ และได้กระจายกำลังไปยังจุดประจำการอื่นๆเพื่อตั้งรับการโจมตีของข้าศึก รวมถึงการจัดชุดออกลาดตระเวนอย่างคุมเข้มทั้งกลางวันและกลางคืน เนื่องจากฝ่ายศัตรูได้ลุกล้ำเขตแดนเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที ส่วนชาวบ้านที่หนีตายกันมาได้ ก็อาศัยฐานทัพของหมวดสอนเป็นที่พักพิงชั่วคราว เพื่อรอเคลื่อนย้ายไปยังที่ปลอดภัย ทำให้เป็นช่วงเวลาที่หมวดสอนได้รู้จักกับแก้วหญิงสาวที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ จนกระทั่งผ่านไปหลายวัน หมวดสอนก็ได้ทราบข่าว ว่าข้าศึกบุกโจมตีฐานที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายกิโล ทำให้กำลังรบที่ประจำการอยู่ที่นี่ต้องรีบรุดหน้าไปช่วย จนเหลือกำลังทหารอยู่เพียงไม่กี่นาย กลางดึกคืนนั้น ในขณะที่หมวดสอน กำลังสั่งการพลทหารเฝ้ายามอยู่นั้น เขาก็สังเกตเห็นแก้วทำท่าทางลับๆล่อๆก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่าท่ามกลางความมืดมิด เขาได้รีบตามหลังไปแต่ก็ไม่ทัน ทำให้คลาดสายตาไปในที่สุด เมื่อแสงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า หมวดสอนก็ได้มายืนดักรอแก้วที่หน้าเต็นท์แต่เช้าตรู่ ทันทีที่เธอโผล่ออกมา เขาก็เริ่มสอบสวนถึงเรื่องที่เธอหายออกไปเมื่อคืนนี้ ซึ่งหญิงสาวก็มีท่าทีบ่ายเบี่ยงจนเขาจับสังเกตได้ แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อ เสียงระเบิดก็ได้ดังขึ้น ทำให้ชาวบ้านพากันแตกตื่นจนเกิดความชุลมุน หมวดครับข้าศึกบุก รีบเข้าประจำที่เร็ว ฝ่ายข้าศึกที่บุกโจมตีเข้ามาในจังหวะที่ไม่ทันได้ระวังตัว ทำให้ฝั่งทหารไทยได้แต่ตั้งรับยิงสกัดเอาไว้ หมวดสอนนึกเจ็บใจ ว่าที่ฝ่ายศัตรูรู้ต้องเป็นฝีมือของไส้ศึกซึ่งต้องเป็นแก้วไม่ผิดแน่ แม้กำลังพลจะมีน้อยกว่าแต่เหล่าทหารกล้าก็ไม่ย่อท้อ ซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้ ทำให้มีทหารหลายนายบาดเจ็บล้มตายไป เอายังไงกันดีครับหมวดเราเริ่มจะไม่ไหวกันแล้ว หมวดสอนได้มองไปยังซากศพของเหล่าทหารที่ล้มตายไปเป็นจำนวนไม่น้อย ก่อนจะพนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานถึงเหล่าทหารกล้าที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องผืนดินจนตัวตาย ก่อนจะเริ่มสวดบริกรรมคาถา ทันใดนั้น มวลหมู่เมฆก็ได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งฟ้า ก่อนที่จู่ๆซากศพของเหล่าทหารที่ล้มตายไปจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ท่ามกลางความตกตะลึงของฝ่ายศัตรู ฝ่ายข้าศึกที่เห็นร่างไร้วิญญาณของกองทัพทหารผี ค่อยๆเดินประจันหน้าเข้ามา จึงได้พากันระดมยิงใส่ แต่กระสุนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนนี้แหละ หมวดสอนพูดขึ้น ก่อนจะส่งสัญญาณให้ทหารที่เหลือกระจายกำลังเข้าล้อมฝ่ายข้าศึกแล้วกระหน่ำยิงใส่ ทำให้ข้าศึกที่กำลังตกใจกับกองทหารผีไม่ทันระวังตัว ถูกยิงตายไปหลายคนจนต้องรีบถอนกำลังล่าถอยไปในที่สุด ใส่ศึกเอ็งเป็นไส้ศึก น้ำเสียงดุดันที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า หญิงสาวเริ่มกวาดสายตาหาหนทางหนี แต่ไม่ว่าจะมองไปที่ใด ก็จะเห็นร่างที่โชกไปด้วยเลือดของกองทัพทหารผี ยืนจ้องมองมาที่เธอ พร้อมกับค่อยๆเดินล้อมกันเข้ามา หญิงสาวหวาดกลัวจนถึงขีดสุด ก่อนจะกรีดร้องออกมาแล้วหมดสติล้มพับไป เมื่อทุกอย่างจบลง แก้วก็ถูกจับตัว โดยเธอได้ยอมรับสารภาพว่าเป็นไส้ศึกของฝ่ายศัตรู ที่คอยสอดแนมและส่งข่าวสารให้กับอีกฝ่าย หลังจากเหตุการณ์ประทะกันในครั้งนั้น ได้เกิดเป็นเสียงร่ำลือกันไปทั่วสารทิศ ถึงเรื่องราวของกองทัพทหารผี ที่ลุกขึ้นมาต่อกรกับศัตรูในศึกสงครามครั้งนี้ และไม่ยอมล่าถอยไปง่ายๆทำให้หลังจากนั้น ก็ไม่มีข้าศึกฝ่ายใด กล้าที่จะบุกเข้ามาอีกเลย ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง กองทัพทหารผี หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ